สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกำลังจะเตรียมตัวไปเฮ็ดงานพี่น้อง ป๊าดคือเหลื่อมตาคักเลยข้างนอกแดดเด้มื้อเนี่ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน ศุกร์แม่นบ่เออมื้อนี้วันศุกร์บ่ฮู้ว่าเฮ็ดงานมื้อที่สี่พี่น้อง <laughs> เริ่มงานวันที่สี่นี่อพาร์ตเมนต์ย้ายมาอยู่ใหม่ ยายใหม่ก็ได้ไปล้างจานนะพี่น้อง เออกับ เพิ่นก็ให้ไปซอยล้างจาน เพราะว่าไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะที่จริงแล้วก็บ่ต้องการคนดอกเพราะว่าร้านเพิ่งเปิดใหม่พี่น้องร้านที่ข้อยไปเฮ็ดนี่เพิ่งเปิดใหม่ได้บ่ถึงเดือน เออกะ กะทุกยุ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็บ่ได้ลงโตเนาะกะซอยเหลือกันไป แล้วก็เพิ่งจ้างข้อย พูดถึงว่าหลักๆในครัวน่ะ แค่ผู้เดียวไปเฮ็ดทุกมื้อแล้วก็หมู่เลาไปซอยอีกผู้หนึ่งเฉพาะ มื้อยุ่งนะพี่น้อง อืมถามว่าเป็นหยังคือบ่ได้ไปฟลอริดา มันก็มีเหตุผลหลายๆอย่างนะพี่น้อง เหตุผลที่แบบฉุกเฉินมากจนข้อยเตรียมตัวก็บ่ทัน อืมเอามุมนี้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ากล้องมันก็สิชัดเจนซะเหลือเกิน <laughs> หน้าก็เพิ่งตื่นนะพี่น้องหน้าจั่งซี้โอ๊ย ก็นั่นล่ะเฮ็ดงานมื้อที่สี่ก็ถามว่าดีบ่ร้านนี้ว่าติโอเคบ่โอเคอยู่พี่น้อง เพราะว่า อ่าเจ้าของร้านเพิ่นก็เป็นกันเอง เพิ่นแบบว่า เคยเฮ็ดงานนำกันว่าซั้นเถาะเป็นเป็นเลาเคยเป็นผู้จัดการอยู่ร้านเก่าที่ข้อยออกมาแล้วก็เลามาเปิดร้านใหม่นะพี่น้องบัดทีนี้ เลา ค่อนข้างที่จะขายดีขึ้นว่าซั้นเถาะภายในสิบกว่ามื้อนี่เดะค่อนข้างที่จะยอดยอดขายกระเตื้องขึ้นเลาก็เลยว่าอยากหาคนไปช่วยน่ะพี่น้อง อืม นั่นล่ะ ทำงานวันที่สี่ <laughs> เฮ็ดไปล่ะพี่น้องเอ้ยไคกว่าอยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดก็บ่มีเงินใช้เนาะ อืม เนี่ยให้เบิ่ง ข้างหลัง อันนี้จะเป็นถนน ข้างนอกอพาร์ตเมนต์เป็นระเบียงนะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดตามด้วยว่าสิว่าว่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ตั้งแต่ ต้นคลิปข้อยก็ลืมคลิปใดพี่น้องหมู่เจ้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้ข้อยแหน่ผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามเออข้อยก็บ่มีเวลาลงคลิปดอกก็สิลงให้ลงเรื่อยๆถ้ามีโอกาสได้ถ่ายเพราะว่าไปอยู่ร้านก็ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอยู่นี่หน่อยเพราะว่าก็เกรงใจเขาเจ้าอยู่เราก็เพิ่งไปใหม่เนาะบ่แม่นว่าสิถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าจั่งซี้อันใดเป็นตาถ่ายลงก็สิถ่ายให้เบิ่งอันใดบ่เป็นตาถ่ายก็บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องอืมเพราะว่า นี่ล่ะใหม่ๆมันอิหยังบ่ได้ลงโตร้านเพิ่นยังเป็นแบบว่า เออวุ่นวายสายสูงอยู่ว่าหาหยังบ่พ้ออยู่นะพี่น้องเออคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะถ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วอย่าลืมกดติดตามเด้อบ๊ายบาย